เฮ้ยอ้า
โอ้โหเผ่ามังกรโคตรโกง
ลากไปอัดถั่วดำโป้ง
โอ้โหย
ฮึบ อึ๊บอ่า ฮึบ
เอ้ย
โป้ง
โหตึงว่าตึงว่าตึงว่า
เฮ้ย เฮ้ย ตึงเหมือนกันนะเนี่ยตายซะ
ลำแสงทะลวงหอย
โอ้โห
นี่ <laughs> 2 แต้มนะครับโอ้ชิต
โอ้ยยอมอ่ะ